ว้าว ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ดูนี่สิ โอ้โห เพื่อนๆ ของเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคน ให้ตายสิ อ้าว เริ่มจากตัวไหนดีทุกคน ไปดูซิว่ามันมีอะไรมั่ง ไอ้เจ้า buffalo ว้าว buffalo เฮ้ ลิงชิมแปนซี ย่า ไทรเซราทอปส์ Oh my god เจ้า cow cow วัวนะครับ แม่วัว นี่ elephant ช้าง elephant วู้วู้ เยี่ยม ไทรเซราทอปส์ นี่เหมือนกันสองตัว เอาเลย let's go ไอ้เจ้า buffalo Yeah อู้ นี่เลย มันแข่งกันแล้ว โอเค วู้ฮู้ และนี่ elephant สีแดงครับ เป็นช้างสีแดง โย่ ไปแล้ว โอเคทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน